เสร็จแล้วใช้ส้นมือเรารีดนะคะ แต่ก็ใช้ทาแบบยกกระชับได้ทุกวันเช้าเย็นโปรจิ๊บจะลงคลิปไว้อยู่แล้วนะคะ เห็นไหมทุกคนดู มันจะเก็บเนื้อตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะดูเรียวขึ้น ทาครีมหรือเซรั่มลงไปนะคะ ลงไปที่จุดที่หนึ่งเกลี่ยครีม ส้นมือค่ะ รีด 1 2 3 4 5 แล้วกดค้างทิ้งไว้ที่กรอบหน้าค่ะ บริเวณนี้ใครที่มีปัญหาร่องแก้มลึกๆอะค่ะ แตะครีมลงไปค่ะ แตะครีมลึกๆนะคะ แตะครีมลงไปแล้วดึงตึงก่อน แล้วใช้เนื้อหน้านิ้วค่อยๆกดอัดครีมนะคะ ถ้าเรานวดเนี่ยอาจจะใช้เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าการนวดมันต้องทำให้ใบหน้าเราอะยกนะคะ ต้นมือเรานะคะ วางลงไปข้างร่องแก้มปิดจมูก ใครที่มีร่องแก้มทาครีมลงไปแล้วรีด 1 2 3 4 5 แล้วกดค้างทิ้งไว้ค่ะ อันนี้เป็นท่าทาครีมทำได้ทุกวัน